สวัสดีค่ะทุกคน ให้ชมหิมะข้างหลังนะคะ สวยงามมากเลย หิมะตกเมื่อคืนนี้เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากเลย แล้วก็มีแดดออกด้วย หิมะฟินแลนด์
Ja sit sä laitoit
บรรยากาศข้างทางในวันที่อากาศติดลบ 10 องศาจ้า หนาวก็หนาว งามก็งาม แดดก็ออก แฮ่งแดดออกก็แฮ่งหนาว
Ja arvaa mitä? Yhden kerran Jäinkodista on sammunut valo. Ja ei tullut valot päälle yhtään.
หิมะค้างเทิงอัน
Niitä
กิ่งไม้
Melkein aina kun me
งามคือ
Hei, siellä mitä?
คือในหนัง คือในรูปที่เราเคยเห็นตอนเด็กน้อยเนาะค่ะ
Tuolta pitkästä paikasta
คือในเทพนิยายเลย
Melkein
แต่ว่า
Melkein aina
มันหนาวหลาย
meidän kodissa
มันก็บ่ม่วนปานนั้นดอกจ้า คันอยู่โดนๆ
Sähkökatkos. Ihan oikein.
Niin siellä
มันก็งามอยู่ มันก็สะออนอยู่
Joo. Meidän Thaimaan kodissa kyllä.
Siis tuolla on
ถึงจะหนาวแบบนี้ คนก็
Aina kun sataa vettä
ก็ต้องออกมาเฮ็ดกิจกรรมคือเก่าค่ะ
Anteeksi,
ส่วนมากเพิ่นก็ใช้ชีวิต
Eikö satanut, oliko se muuten
ตามปกติคือเก่า แต่ก็สิเน้นกิจกรรมข้างในมากกว่า
Mut yhden kerran siellä oli
ตอนนี้เราสิพาเบิ่งวิวข้างทางไปก่อนเด้อค่ะ
Thaimaassa.
เรากำลังสิไปร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าของฟินแลนด์
Kun me lähdettiin tuolla kaupungissa.
เราสิไปสาขาใหญ่ค่ะ เราก็เลยต้องขี่รถไปเข้าไปในทางเฮลซิงกิค่ะ
Tiesin, että siellä oli sähkökatkos.
No niin.
นี่
Ja mä sit menin
ตอนนี้ก็สิขึ้นมอเตอร์เวย์แล้วค่ะ
Tota niin, piiloon, koska meillä oli siellä
แดดออกนี่งามแฮง
Siellä oli hyvä kyllä.
Ja yhden kerran me pysähdyttiin tuolla
บรรยากาศข้างทางค่ะ งามๆ วิวงามๆ เอามาต้อนมาฝากพี่น้องบ้านเฮาเนาะค่ะ จากนี้ไปฮอดทางเฮลซิงกิก็ขับรถนั่งรถบ่เกิน 1 ชั่วโมงจ้ะถือว่าบ่ไกลปานใด
Aika pieni.
ข้างหน้าเราจะเป็น ตึกนี้จะเป็นห้างเหมือนกันแล้วก็จะเป็นโรงแรมอยู่ใกล้สนามบินค่ะ
Siellä on vesipuistokin Waterpark. Tässä menee joskus käy se.
Joo.
นี่เป็นโรงแรมฝั่งซ้ายมือเป็นโรงแรม ฝั่งขวามือนี้จะเป็นห้าง ห้างที่อยู่ ติดสนามบินอยู่ใกล้ๆสนามบินเฮลซิงกิเลยจ้ะ อันนี้ก็คือห้างยุ่มโบที่เราขับผ่านมาเมื่อสักครู่นะคะเราจะอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งอันนี้ฝั่งทางด้านหน้านะ ฮอดแล้วจ้าตอนนี้เราก็มาฮอดร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วที่เราจะมาซื้อ มื้อนี้เราจะมาซื้ออัน เครื่องดูดอากาศเนาะเครื่องดูดอากาศอยู่ในครัวค่ะ เราก็เลยต้องมาสาขาใหญ่นี่ค่ะเราอยู่ร้านนี้ร้านกิกันติ
Tämä
กิกันติของฟินแลนด์เราจะมาสาขาใหญ่เราอยากได้ อยากเบิ่งหลายๆหลากหลายเพราะว่าพื้นที่เขามีจำกัด เราก็เลยต้องมาสาขาใหญ่ค่ะเจล นี่ สวัสดีค่ะหรือยังลูก
สวัสดี
เอ้ย
Tunnitan
เจล อย่าลืมเต้นให้ดูด้วยนะ โอ้ เต้นแนวใดคือเป็นจั่งซี้ ร้านกิกันติของฟินแลนด์ ส่วนมากคนก็จะมาซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ร้านนี้ค่ะ มันจะมีหลายร้านอยู่ในฟินแลนด์เนาะจ้ะ แต่ว่าร้านนี้ส่วนมากจะเป็นสินค้าหลากหลายสาขาใหญ่ ไปเบิ่งค่ะพ่อใหญ่ไม้เลาสิหาอิหยังของเลา เต้นให้ดูหน่อย เต้นให้ดูอีกหน่อยจ้ะ โอ้ย อันนั้นมันเป็นลิงกังแล้วนั่นน่ะ <laughs> ไปไส สิไปไส ทางนี้ พูดอะ อีพออยู่ทางผุนอีพอ อันนี้ก็จะเป็น เครื่องล้างจานนะคะ โซนเครื่องล้างจาน เยอะแยะเลย ไมโครเวฟ อันนี้เป็นเตาไฟฟ้า เตาอบข้างล่าง แล้วข้างบนก็จะเป็น เตาทำอาหาร มาเต้นให้ดูอีกแล้ว ลิงเอียงนี่ ลิงเอียง ลิงเอียงคือดังเตาแท้ ฮะ ลิงเอียงคือดังเตาแท้ ไปดู เฮ็ดดังพึ่งวืบพึ่งวืบดู พึ่งวืบพึ่งวืบพึ่งวืบ จ้าไปเถอะ ว่าเฮ็ดอีหยัง
Ei tommostakaan. Tämmösiä.
อ่ะเต้นเต้นจะซื้อไอ้บับเบิ้ลทีให้กิน ซื้อชาไข่มุกให้กินนะเร็ว ให้สองแก้วเลย คุณอ่ะ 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 คุณได้ดีใจหลาย เต้นดีๆ โอ้ย อย่าเต้นลิง เต้นดีๆ เต้นดีๆ อ่ะ ฟ้อนหมอลำให้เบิ่งแหน่เด้อ ฟ้อนหมอลำให้เบิ่งแหน่ ฟ้อนหมอลำ ฟ้อนเป็นบ่ ฟ้อนหมอลำ เหมือนยายเต้นนะนะ เร็วๆ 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 เต้นยังไง ฟ้อนยังไง คือหน้าฮ้านหมอลำมันแม่ เร็วๆ เร็วเร็ว หน้าฮ้านหมอลำแม่มื้อนั้นแม่เร็วๆ เฮ้ย ทิ้งยังดอก
หน้าไม่เสียอุ่นไหม
หน้าอุ่นอยู่เนี่ย ดึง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  แปรงฟันหรือยังเนี่ยไหนดูสิ มันไปใส่เด็กละบัดนี้ พ่อสูไปใส่แล้ว ที่พ่อแม่ไปใส่แล้วอีพ่อแม่
ฮิปโป
อยากได้เตาใหม่จังเลย
อยากได้หมูเด้ง
หมูเด้งก็อยู่สวนสัตว์นู่นน่ะลูก
หมูเด้ง ไอ้คนหมูเด้งเนี่ย
หมูเด้งก็อยู่สวนสัตว์
ทำไม
ไปดูอะไรกันดี นู่นนู่นนู่นอยู่สิอ๋อให้ไอ้ พนักงานเขาหาให้อยู่ เพราะว่ามันมีจำกัด มีจำพื้นที่เรามันมีจำกัดเราก็ต้องหาตัวที่มันเข้ากับพื้นที่เราได้
Tää vähän
บ่ได้หยังเลยพี่น้องเอ๋ย ของบ่มีจ้ะ
Hei,
ของไม่มีไปดูที่อื่นกัน ถ้าไม่มีเราก็ต้องสั่งเอา
Onhan se vähän hurjaa.
อันนี้เขาสิก็สิไปเดินห้างต่อค่ะ พาไปกินชาไข่มุกร้านไทย จะมีร้านไทยอีกหนึ่งร้านไทยหนึ่งร้านอยู่ที่ห้างที่เรากำลังจะไปเนาะ เดี๋ยวจะพาไป ชิมไป กินชาไข่มุกกันค่ะ พามิเชลไปเล่นน้ำเนาะ ไป ไปจ้า ไปไปไปน้ำกันค่ะ นี่ ออกมาข้างนอกตึกตรงข้ามนี่ก็จะเป็น ตึกขายเครื่อง กีฬาชุดกีฬาเครื่องกีฬาต่างๆ outdoor ทั้งหลายเนาะจ้ะ อันนี้ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งที่เราเดินออกมาตะกี้ก็จะเป็น ห้างเครื่องใช้ไฟฟ้า
Toi on sun
ไปจ้า มาต่ออยู่ร้านที่สองร้านเครื่องใช้ไฟฟ้า เพราะว่าร้านแรกห้างแรกเราหาไม่ได้เนาะของไม่มีนะคะ เราก็เลยมาร้านอีกร้านหนึ่ง ชื่อว่าร้าน Power ไปดูกันจ้ะ ร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ฟินแลนด์เขาเป็นยังไงบ้าง ห้างนี้ก็ถือว่าใหญ่นะเนี่ย เราไม่เคยมาสาขานี้เลย
Mä en oo kuullut mistään
ไป ดูกันว่าเฮาสิหา
Joo.
ได้ไหม ถ้าหาไม่ได้แล้วก็ต้องใช้แผน B คือ สั่งทางอินเทอร์เน็ตเท่านั้น นี่เรามาถึงห้างแล้ว อีติส แล้วเราจะเข้าไปจอดรถกันก่อน
Äiti, mä tiedän, mikä Itäkeskuksen nimi voi olla.
No.
Isis.
Isis.
Joo.
Oo, se on aika hurja.
เราจะเข้าไปจอดรถใน อาคารจอดรถ โอ้ยรถไหลด้วยนี่ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าห้างเรามาจอดรถอยู่ชั้นดาดฟ้า เพราะว่าข้างล่างคนต่อคิวเยอะมาก นี่เลย นี่ ชุบ
Vähän
อีติส
Isis.
อีติส
Isis.
Tiedätkö, mikä ISIS on?
En.
ISIS on semmoinen aivan kauhea
ตอนนี้เราอยู่ชั้น2ของห้าง เข้ามามันก็จะเป็นแบบนี้เลย อีก ฝั่ง ตะกี้เราไปห้างนี้มา ห้างไอ้เครื่องใช้ไฟฟ้า ร้านนี้มา แต่ว่าเขาไม่ให้เราถ่ายภาพข้างในเราก็เลยไม่ได้ถ่ายเนาะ ไม่ได้ถ่ายต่อ แล้วเราก็ได้เครื่องดูดอากาศมาจากที่นั่น แต่ว่าไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเขาห้ามเรา ถ่าย ก็ไม่เป็นไร นี่ ตอนนี้เราก็มาถึง ห้างแล้ว เราก็จะมากินข้าวที่ร้านอาหารไทยอยู่ในห้างนี้นะคะ โอ้ต้นคริสต์มาสสวยมากเลย นี่มิเชลจะไปเล่นก่อน ปล่อยพลังก่อน ตรงนี้ มิเชลจะไปเล่นตรงนี้ก่อน แล้วก็ถึงจะไปทานข้าวกัน นี่จะอีก มองไปฝั่งนู้นจะสวยมากเลย เขาประดับไฟคริสต์มาสสวยมากเลยที่นี่ เราก็ยังไม่ได้มาสักทีตั้งแต่คริสต์มาสมา ตั้งแต่คริสต์มาสยังไม่ได้มาที่นี่สักที วันนี้เพิ่งจะได้มา แต่ว่าเขาก็ยังมีไฟประดับอยู่ สวยมากเลยค่ะทุกคน เก็บภาพมาฝากนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู ต้นคริสต์มาสที่เขาจัดไว้ตรงกลางห้างนะคะ นี่ต้นใหญ่ๆงามๆเลย นี่จ้ะ อ๋อร้านอาหารเขาปิดวะนี่ ไม่ปิด เดี๋ยวต้องรอมิเชลเล่นเสร็จก่อน แต่ตอนนี้พามาเดินก่อนค่ะ พามาเดินเก็บภาพสวยๆก่อน โอ้ยตรงนี้เป็นที่นั่งถ่ายรูปซันตาคลอสนี่หว่า โอ้ยสวยงาม นี่ค่ะ วันคริสต์มาสก็น่าจะมีซันตาคลอสมาให้นั่งถ่ายรูปนะเนี่ย คิดว่า นี่เลย ร้านอาหารค่ะ เดี๋ยวเรารอมิเชลเล่นเสร็จก่อนเนาะแล้วก็เรา ก็จะพามาชิมอาหารร้านนี้ นี่ค่ะบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งของห้าง ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เดินไปสุดทางตรงนู้นก็จะเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ ขึ้นไปไฟฟ้าใต้ดินรถไฟใต้ดินได้ มิเชลก็มาแล้ว ตอนนี้ได้ของเล่นเล่นเสร็จแล้ว เราก็จะไปร้าน อาหารกันต่อ อะไรลูก อะไรอะ นึบนึบอีกแล้ว <laughs> ไปค่ะ ที่นี่ก็จะมีคล้ายๆโซนอาหาร โซนศูนย์อาหารนะคะ โซนอาหารมีอาหารแต่ละชาติเลย อยู่ในนี้ มี ให้เลือกแต่ละร้านแต่ละร้านเยอะมาก แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ แต่ เราก็ หนีไม่พ้นอาหารไทย เพราะว่าเป็นอาหารที่เราขาดไม่ได้ <laughs> ไปค่ะ ตามพ่อลูกไปเลย ไปได้ของเล่นมาแล้ว ตอนนี้ก็จะ ถึงเวลา เติมพลังของแม่แล้ว นี่ค่ะ ร้านนี้เลย อาหารตามสั่ง อร่อยมากเลย เดี๋ยวรอคิวก่อนเนาะ
Päin mennään istumaan tuonne
มี ข้าวอีฟู
Tässä on varmaan ja tässä on
อาหารที่นี่เขามีหลากหลายนะคะ มีปอเปี๊ยะ มีโรตียัดไส้ มี อาหารน่าทานมาก หลายๆอย่าง
Mä avaan tämän.
Eikö ole sä päättänyt sen? Se ottaa ainakin cashewnut ja katsotaan sitten.
ส้มตำก็มี
Niin.
ผัดเม็ดมะม่วงขาดไม่ได้ฝรั่ง ลาบไก่ เดี๋ยวรอดูว่าเราจะสั่งอะไร
No vittu niitä napoja, haluatko noita popsia?
Ei vielä. Tää on sulle kortti.
มาแล้วหนึ่งอย่าง หนึ่งอย่างกุ้งทอดกุ้งเทมปุระ ลาบไก่ค่ะ นี่ลาบไก่เรามาพร้อมจาน จานนี้เป็นจานแบบ โบราณบ้านเรา
Vieläkö mozzarella tikut pitää saman kovana?
อัน นี้
Vai jännititkö sä liian
นี่ลาบไก่ค่ะ ลาบไก่
Vai jännititkö sä vatsa?
ที่เราสั่ง
No on se kovalla.
มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ มากินข้าวกับมิเชลเด้อ มากินข้าวนำกันกับมิเชลเด้อค่ะเด้อ
ข้าว วิของวิเซล
มากินข้าวค่ะ
ข้าวอันนี้ของวิ
นี่ลาบไก่แซ่บๆค่ะ นี่ลาบไก่ค่ะ ลาบไก่
สวัสดีค่ะข้าว
ค่ะ
อันนี้ข้าววิเซลค่ะ
อันนี้ข้าวมิเชล
Yummy, yummy.
Antanko mä tuoksun?
Taitaa tuoksua ihan limalta.
Ei tuoksu.
Se on
อันนี้โรตียัดไส้
Se ottaa vielä vähän aikaa, nyt mä saan kerrankin vuorotella.
ลาบไก่ของเรา เหลือชาค่ะ อันนี้ผัดเม็ดมะม่วง ลาบไก่จี๊ด
No varmaan just menin laittamaan sen
เชิญนะคะค่ะแล้วขอบคุณค่ะ
Oliko sulle green tea?
Joo.
Ole hyvä.
เอาอันนี้ก่อน นี่ก่อนโชว์กล้อง ยกแก้วขึ้นด้วย
Otetaan vielä.
นี่ได้แล้วค่ะ อันนี้ green tea ของมิเชล
Täällä on vielä tämmönen
แล้วก็อันนี้ Thai tea ของไอตี้ของมามี่
No niin, tänne päin taas.
อยากดูนะมันจะอร่อยไหม อร่อยอยู่แล้วแหละเพราะว่าเราเคยกิน นี่นะคะ สีชาไทยของร้านอาหารตามสั่งที่นี่
Ja mami sama maistaa.
มาชิมกัน ว่า
Sama maistaa sun.
จะอร่อยไหม เดี๋ยวเอาชิมก่อน โอเค เปลี่ยนกันชิม อันนี้กรีนทีของมิเชล ของใครอร่อยกว่ากันของไอซี่หรือว่าของ แม่ ใครทำอร่อยกว่ากันไอซี่ทำ ไอซี อิ่มแล้วค่ะทุกคนเตรียมตัวกลับบ้านกันจ้ะ ก่อนกลับบ้านเราต้องแวะถ่ายรูปก่อน ไปค่ะไปถ่ายรูปกันก่อนกลับบ้าน พลาดไม่ได้เพราะว่าสวยมากเลย เราต้องเก็บภาพสวยๆไว้ก่อนไปค่ะ มานั่งตรงนี้ ค่ะได้ภาพสวยๆแล้วกลับบ้านกันทีนี้ มิเชลจะกลับบ้านแล้วค่ะ มิเชลจะกลับบ้านแล้ว
จะกลับ
มิเชลกินอิ่มแล้ว มิเชลก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ อ่ะร้องเพลงให้ฟังหน่อยเพลงกังฟูกังฟูให้ฟังหน่อย
I don't like daddy, daddy me not I do. But if I said that my mama is going to use kung fu.
Tässä meidän päivä. Jos tykkäät tästä, click like ja muista subscribe. This is our day for today. Thank you for watching. If you like us, click like and remember to subscribe. Bye bye!
เอาสิเป็นยังไง เว้ยควันออกปากเลย ร้อนมากเลยเหรอ ร้อนหรือหนาว โอเค <laughs> ตอนนี้เราก็ออกมาข้างนอกลานจอดรถแล้วนะคะ เวลากลับบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอเรานะคะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอของเราก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มิเชลกับแม่ตุ๊กด้วยนะ ขอบคุณมากนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย